สทิงพระตั้งอยู่บนคาบสมุทรสทิงพระ อยู่ห่างจากจังหวัดสงขลาประมาณ 58 กิโลเมตร มีสภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม น้ำท่วมขังได้ง่าย มีเนื้อที่ประมาณ 75,000 ไร่ ทางทิศตะวันออกติดต่อกับอ่าวไทย ทางทิศตะวันตกติดต่อกับทะเลสาบสงขลา จากลักษณะพื้นที่จึงส่งผลให้อาชีพหลักของคนในพื้นที่เป็นอาชีพเกษตรกรรม โดยยังคงปลูกข้าวเป็นอาชีพหลัก เมื่อพักจากฤดูทำนาก็จะทำอาชีพเสริมที่เกี่ยวข้องกับตาลโตนด และเนื่องจากสภาพพื้นที่ติดกับทะเลทั้งสองด้าน จึงมีอาชีพประมงเป็นอาชีพหลักที่สำคัญอีกอาชีพหนึ่ง นี่จึงเป็นที่มาของวิถีชีวิตแบบโหนดนาเล จากวิถีดังกล่าวจึงส่งผลให้เกิดแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนที่สำคัญแห่งหนึ่ง คือศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบก ศูนย์การเรียนรู้ที่บอกเล่าถึงวิถีชีวิตแบบโหนดนาเล ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบก ตั้งอยู่ที่ตำบลสทิงพระ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เนื่องจากปัญหาของชุมชนจึงให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการมองอนาคตชุมชนเป็นหลัก ยึดหลักการทำงานโดยข้อมูลเป็นสำคัญ ชุมชนเป็นฐาน บูรณาการกับชีวิตจริง และอิงเทคโนโลยี จึงได้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบกขึ้น เพื่อเป็นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุนทางธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล ที่เป็นภูมิปัญญาของชุมชน โหนด นาเล ที่สืบทอดกันมานานหลายชั่วอายุคน และร่วมแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของท้องถิ่นให้เป็นเครื่องอุปโภคบริโภค โดยยึดหลักภูมิปัญญาไทยเศรษฐกิจพอเพียง
คำว่าชาวบก เป็นคำที่คนเมืองไม่เข้าใจ ยังมีความคิดว่าคำว่าชาวบกหมายถึงว่าเป็นชนเป็นถิ่นที่ล้าหลัง ลำบากไม่เจริญแบบนั้นคล้ายๆคนกรุงเทพ มองคน ต่างจังหวัดว่าเป็นคนบ้านนอกเลย ชาวบกเนี่ยค้นพบว่ามันเป็นชาติพันธุ์ไง ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่เนี่ยก่อนประวัติศาสตร์เมื่อ 1,200 กว่าปี ทีนี้พอศึกษาวิถีเรียนรู้ลงพื้นที่ในช่วงที่ทำงานรับราชการเนี่ย บวกกับ ที่เราเป็นคนสนใจเรื่องแบบบ้านๆนะครับ สิ่งที่เราเรียนมาเนี่ย เราจบปริญญานี้เราก็ภาคภูมิใจเด็กบ้านๆ แต่สิ่งที่ไปพบชาวบ้านที่เขาไม่จบปริญญาเนี่ย เขาอยู่ได้ เขาอยู่ดี เพราะเขามีภูมิรู้ภูมิปัญญา ก็คือประสบการณ์นั่นเอง เพราะไอ้ตัวภูมิปัญญามันก็คือความรู้ที่อยู่ในเฉพาะถิ่นนั้นๆ อย่างภูมิปัญญาเชียงใหม่ก็เป็นความรู้ของ ชาวเชียงใหม่ที่สืบทอดต่อๆกันมา มันจะเหมือนอย่างชาวบกเนี่ย แล้วก็มีความรู้เรื่องราวของชาวบก ซึ่งเป็นวิถีอยู่สองสามวิถี คือวิถีโหนด วิถีนาง วิถีเล
ฐานการเรียนรู้ที่สำคัญของศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบก มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ฐาน ฐานที่ 1 คือตำนานศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบก ฐานที่ 2 วิถีชุมชนชาวบก ฐานที่ 3 นวัตกรรมภูมิปัญญาการแปรรูปทางการเกษตร ฐานที่ 4 การทำปุ๋ยอินทรีย์ ฐานที่ 5 การทำน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหารในครัว และฐานที่ 6 แปลงเกษตรปลอดภัย โรงเรียนข้างบ้านธนาคารข้างรั้ว โดยรูปแบบกิจกรรมจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามอายุของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม จากทั้งหมดที่กล่าวมา จึงทำให้เราเห็นว่าแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนจึงเปรียบเสมือนห้องเรียนชีวิต ที่ทำให้ผู้เรียนเข้าใจและเชื่อในกระบวนการเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้ไม่ควรจำกัดแค่เพียงในห้องสี่เหลี่ยม หากเราสามารถจัดการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับโลกภายนอกได้มากเท่าไร ก็เท่ากับเรากำลังเตรียมผู้เรียนให้เจอกับโลกความจริงมากเท่านั้น เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ และการเรียนรู้จะไม่มีวันสิ้นสุด